สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok PC นะครับผม ROGGT Gravity นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีวิธีการปั๊มวิงนะครับผม 99,999,999 อันนะครับผมซึ่งมีหลายคนนะครับก็ถามผมว่าเฮ้ยพี่ ไปเอาวิงมาปั๊มไม่เปลืองเหรอผมก็เลยบอกว่ามันวิงโนวิดครับผมวิงฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าวันนี้มันทำยังไงนะครับ สามารถทำกันได้อย่างเต็มเปี่ยมเต็มที่เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมที่จะไปรับชมกันนะครับยังไงนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม และถ้าจะเติมเงิน RO Gravity นะครับผม ROPC ถูกที่สุดนะครับผมต้องที่นี่เลยครับผม Easy Card นะครับผมลิงก์ทั้ง2อย่างเนี่ยผมทิ้งเอาไว้ให้ข้างใต้แล้วนะครับผมและยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาก่อนที่เราจะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะเริ่ม สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการซูมจอนะครับมันทำยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมันสามารถทำได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมปิดโหมดนี้ก่อน โอเคนะครับปกติแล้วนะครับเราจะซูมจอได้อันนี้เราใช้เมาส์ scroll เลื่อนนะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเห็นไหมมันจะได้แค่นี้ถูกไหมครับผม อันนี้ นอกเลือกแถมไว้ให้เพราะว่าผมคิดว่ายังมีหลายๆคนที่ไม่รู้นะครับมันสามารถซูมได้เกินนี้นะครับตรงที่วิธีทำยังไงกด Ctrl ค้างปึ๊บคลิกขวาค้างปึ๊บนะครับและดันเมาส์ขึ้นข้างบนบรืบ บรืบบรืบบรืบนะครับดันเมาส์นะครับไม่ใช่ดันลูกกลิ้งนะครับผมเหมือนมึงเลื่อนเมาส์ขึ้นบนอะลงล่างเนี่ยนะครับต้องจะลากลงก็ดึงกลับมาครับผมดึงกลับมานะครับแม่งลงไปถึงใต้ปัตตภีเลยครับผมเนี่ย เห็นป่ะผมก็ไม่รู้ว่า เขาทำระบบนี้ไว้ให้แต่เมื่อไหร่นะครับแต่ผมเองก็เพิ่งรู้จากการอัพ patch ครั้งนี้นะครับผม เนี่ยกด Ctrl ค้างคลิกขวาค้างแล้วเลื่อนขึ้นนี่คือซูมออก Ctrl ค้างคลิกขวาค้างแล้วดึงเข้ามันจะลงข้างล่างนะครับผม คุณก็เลือกเอาเลยตามใจชอบแต่ทำได้เฉพาะบาง map ผมเคยไปลองที่ Nameless ใช้ไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั๊มวิง 99,999,999 อันกันดีกว่านะครับผม อยู่ไหนไปเริ่มกันเลย สามารถสร้างแล้วก็ทำได้ทั้งใน ID และนอก ID นะครับสามารถเดลมาให้กันได้แต่ต้องเดลเป็นของเท่านั้นนะครับเข้ามาถึงนะครับเนี่ยคุณก็สร้างตัวใหม่ตามตัวละครตามปกติเลยนะครับบ้าบอคอแตกแล้วแต่คุณชื่อคุณก็แม่งมั่วๆมาเลยเหมือนผมอะนะครับผมเดินไปเนี่ยบางคนก็ว่าแม่งบอทชัวร์บอทชัวร์ใช่ครับผมก็บอกว่า บอทแล้วยังไงอะ <laughs> ผมก็บอกว่าใช่ครับผมกูบอทครับผม <laughs> มึงจะมานั่งตั้งชื่ออะไรอะสเตฟานเหรอทิฟฟานี่เหรอจะบ้าเหรอ เอามาแค่ปั๊มไอ้นี่ครับผมมันก็ตั้งมั่วๆบ้าๆบอๆไปนะครับปึ๊บนะครับคุย quest กดติ๊กติ๊กนะครับแทงบอลลิ่ง2ตัวครับแล้วก็ออกเลยนะครับไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายนะครับผมแล้วก็ออก นะครับแล้วก็ พอมัน warp มาที่เมืองนักดาบใช่ไหมครับเราก็เดินเข้าไปตามปกติ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสัก2ครั้งแล้วกันนะครับผมเพื่อใครไม่เข้าใจแต่ผมว่าไม่น่าจะมีแล้วนี่มันติดอะไรวะนะไป เดินขึ้นไปครับผม มันง่ายมากครับผมวิธีทำเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยคุณมีวิงแบบเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอ่ะนะครับเข้ามาถึงก็เดินวนรอบ NPC ตรงนี้ก่อน1ครั้งนะครับผม ไม่เกี่ยว นะครับผมกดคุยนะครับที่ NPC คาฟ้าครับคุยเสร็จนะครับใส่หมวกอันนี้แล้วก็โยนหมวกไข่ทิ้งไปเลยครับไม่ได้ใช้ นะครับผมเพราะว่าไอ้หมวกไข่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปแลกเนี่ยมันจะกลายเป็นไอ้ ตั๋วเกี่ยวกับทรงผมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับดังนั้นแนะนำว่าเอา5ชิ้นนี้พอนะครับเพราะว่าใน1รอบเนี่ยเวลาเราแลกเป็นตั๋วมาเนี่ยมันจะได้ประมาณ20ใบนะครับผม5ชิ้นนะครับผม เดินไปครับเดินไปเดินไป ชิ้นละ4นะครับผมแล้วก็ย้ายไป channel 3นะครับเพราะว่าผมนั่งอยู่ตรงนั้น นะครับผมเดินไปเปิ๊บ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 เดินไปปุ๊บเราเดลมันไม่ได้นะครับผมเราต้องเอาตัว หลักเดลมานะครับผมปุ๊บพอเดลมาใช่ไหมครับเราก็เอาของ5ชิ้นนี้ใส่ลงไปครับนี่ ปุ๊บแค่นี้เองครับผม บอกแล้วนะว่าต้องเดลเป็นของห้ามเดลเป็นวิงวิงเดลไม่ได้ นะครับผม ก็จบนะครับผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งแบบ slow motion นะครับผมเผื่อบางคน ไม่ทันนะครับเอาไปเลยรอบ2เดี๋ยวมีรอบ3ด้วยนะครับแต่มีพิเศษเพิ่มมาใส่ไข่นะครับผม ไป อัพสัญญาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการแทงคุณจะได้แทงโบลิ่งทีเดียวตายไม่ต้องมานั่งแทงโจ๊ะเจ๊โจ๊ะเจ๊มิดมิดอยู่นะครับเสียเวลาครับผมอย่างนี้ดีกว่านะครับคุณเสียเวลาในการกด Ultimate A ขึ้นมาเพื่ออัพ dex กับ Strength เพื่อให้มันแทงเป้งเดียวแล้วก็เป้งเดียวอย่างนี้จะดีกว่านะครับผมแล้วก็ไปคุยกับราศีครับคุยคุยคุย enter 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 ครับเดินเข้าวัดแล้วก็ enter อีกทีหนึ่งครับชีวิตไม่ต้องทำอะไรมากมาย นะครับผมแล้วก็เดินไปเหมือนเดิมครับ เดินตรงขึ้นไปที่กลางบนนะครับผมไม่มีอะไรยากมากมาย นะครับผมวังนี้ว่ารอบนี้คงไม่ติดนะไม่ติดครับผมเดินขึ้นไป แค่นี้เดี๋ยวผมจะแลกให้ดูด้วยว่ามันทำยังไงนะครับหลายๆคนไม่เข้าใจนะครับผมจริงๆวิธีนี้มันก็อยู่ในกระบวนการเดียวกันกับการปั๊มนะครับผมในตัวของ EXP นะครับผม ปั๊มใบ field manual นั่นแหละครับผม โยนหมวกไข่ทิ้งไปนะครับตาม step เลยครับตามสูตรนะครับผมแล้วก็ใส่หมวกอีเดนไว้ครับจะได้รู้ว่าตัวนี้ทำแล้วนะครับจะได้ลบถูกตัว นะครับผมวิ่งลงมาวิ่งลงมาวิธีการย้าย channel นะครับผมหลายๆคนไม่รู้อีกนะครับเราก็กดตรงนี้ครับนี่ที่ตัวแม่มดตัวนี้ครับปึ๊บแล้วก็เลือก channel เลยครับในเมืองนี้มันมีหลาย channel นะครับผม ปึ๊บ แล้วเราก็เข้ามาก็จะเจอสุดหล่อนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมเดลไม่ได้นะครับเราก็เอาตัวหลักเดลมานะครับแค่นี้เอง ปึ๊บแล้วก็โยนออกไปอีก5ชิ้นปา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 ได้มาอีก20ตัวนะครับผมโอเคนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับนี่คือวิธีการปั๊มวิง ง่ายๆนะครับผม ง่ายๆเลยทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดูเลยดีกว่านะครับว่าพอได้ตั๋วมาพอได้ไอ้พวกเนี้ยมานะครับแล้วเราต้องไปทำอะไร กดลุกเลยครับผมลุกลุกลุกผลลุก นะครับแล้วก็จะเข้าอีเดนมีหลายแบบนะครับเข้าทางนี้ก็ได้นะครับ double click ปุ๊บมันก็เข้าเลยนะครับผมแต่ผมจะเข้าทางนี้ครับผม อินดี้นะครับผมกดคุยที่ NPC ปาบ นะครับแล้วเราก็เข้ามาเราก็จะเจอ หลายๆคนไม่เข้าใจอีกนิดนึงนะครับผมขยะที่ฟาร์มมาเนี่ยเขาเอามาขายกันในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขนโคบอลต์เนี่ยดูแหกตาดูนี่ 1,200 แล้วนะครับผม เนี่ยลาวา 7,200 นะครับขนโคบอลต์นะครับขยะธนาทอสเขาขายกันที่นี่นะครับผม กูฝากไว้แค่นี้แหละนะครับไปแลกต่อแล้ว นะครับเดินลงมานะครับจะเจอตู้น้ำนะครับผมเราก็กดตู้น้ำเข้าไปปั๊บ เราก็แลกที่กดคำว่าแลกเปลี่ยนอุปกรณ์สำหรับมือใหม่โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ แล้วทีนี้แลกตกใจเหี้ยของหายหมดเลย กลายเป็นตัวกระหลงโป้งนะครับผมไม่เป็นไรครับผม เราทำตามปกติไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่ของทีเดียวมันจะดึงของทั้งตัวเราออกมานะครับผมเราก็แลกไปครับผมโบ๊ะแลกไปเรื่อยๆ แลกไปครับจนกว่ามันจะหมดอ่ะนะครับแลกไปเรื่อยๆอ่ะ แลกไป ใครใช้ macro ได้ก็ macro เลยครับแต่ว่าผมขี้เกียจ นะครับผม เพราะว่าเรามาทำอยู่แค่แป๊บเดียวครับผม โบ๊ะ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  นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าผมมีเท่าไหร่เนี่ย620อันแล้วกันตีไปง่ายๆเดี๋ยวดูกันว่างานนี้ผมจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  หมดแล้ว โอเคพอแลกเป็นตั๋วมาเนี่ยมีหู220ใบเอาแล้วมึงสนุกเลย ทีนี้เข้าที่พอกดเข้ามาเลือกอันนี้อันที่2นะครับ free ticket แล้วก็เลื่อนลงมาที่อันนี้ครับผมจะเอา wing 15ชิ้น แล้วแต่แต่ละคนอยากได้อะไรครับ warp หรือคุณอยากได้อะไรอ่ะ B wing หรือคุณอยากได้อะไรครับ โนวิด คุณจะเอาโนวิด potion หรือคุณจะเอาอะไรเรื่องของคุณแล้วแต่ผมเอา wing นะครับผมปรับเข้าให้นะครับ เลือกหัวข้อที่2ลงมาครับแล้วก็ warp ปั๊บ ปั๊บปั๊บนะครับผมแล้วแต่ความคล่องส่วนบุคคลนะครับผมก็แลก wing ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอาจจะเอา B wing สักหน่อย ไป ไปคุณดูนะตอนนี้ผมไปเท่าไหร่นะ700เท่าไหร่นะ740แล้ว ไปแล้วนะครับไปไกลแล้วทีเนี้ยผมว่าเป็นพันนะแมตช์เนี้ย พันกว่าด้วยผมก็ทำการแลกให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม กดไป กดไป ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยกดไป ไปเรื่อยๆ เอ้ย เอ้ย กดไป ปึ๊บ เฮ้ยจะพันแล้วว่ะ ผมว่าทะลุพันครับผมงานเนี้ย แล้วที่สำคัญนะครับผมวิงโนวิดไม่มีน้ำหนักนะครับผม ไม่มีน้ำหนักด้วย ยังเพิ่มอย่างต่อเนื่อง ว่ากูไว้แค่นี้ก่อนอีก92ใบว่ะ จะได้รู้แล้วกันว่า220ใบนะครับผมมันแลกเป็นวิงเนี่ยได้กี่อัน แต่ว่าบางคนขี้เกียจเขาก็ ดึงเอาครับผมวิงวันก็ไปหาซื้อเอาหรือว่าไปดึงจากในเมืองเอาครับก็คนรวยทำอะไรก็ได้นะครับผม แต่ผมถามว่าผมจนไหมผมก็ไม่ได้จนนะครับผมรวยไหมผมรวยครับผม แต่ผมใช้หมอง <laughs> ใช้หมองเล่นหน่อย อะไรที่มันฟรีได้เราก็ฟรี ไป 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 หมดยังวะ12ใบ ไปเรื่อยๆ หมดแล้ววะ หมดแล้วนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับเราก็มาใส่ของกันดีกว่าตามปกติของเรา ไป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  go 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 โอเคเรียบร้อย นะครับผม นั่งแม่งตรงนี้แหละ นะครับซึ่งตอนแรกผมมีเท่าไหร่นะ น่าจะ600กว่าอันป่ะเอาง่ายๆขึ้นมาเป็น 1,400 อะครับผม 1,400 แต่ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่า wing เนี้ยนะครับมันไม่มีน้ำหนักเห็นไหมครับน้ำหนัก0คุณจะพกเท่าไหร่ก็ได้คุณจะไป wing ที่โลกไหนก็แล้วแต่คุณนะครับผมมันก็ทำให้ตามปกติแล้วที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าตัวใน ID ของคุณเนี่ยคุณทำครบหมดแล้วคุณไปสร้าง ID เด็กมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็น10 20 ID แล้วแต่คุณเรื่องของคุณคุณก็ไปสร้างมาแล้วคุณก็มาทำแบบผมอะอย่างเนี่ยวิธีที่ผมทำให้ดูเนี่ยเป็นวิธีที่ทำจาก ID อื่นมานะครับเราสามารถเดินมาแล้วเราก็เดลไปนะครับแล้วก็ให้มันโยนของมาให้เราแล้วเราก็เอาของเข้ามาแลกเองห้ามโยนเป็น wing มานะเพราะว่า wing เนี่ยไม่สามารถเดลได้นะครับดังนั้นก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม เฮ้ยมันมีวิธีอีกสำคัญหนึ่งวิธีอีกสำคัญหนึ่งคืออะไรวะเอาง่ายๆมันมีอีกอย่างหนึ่งครับตอนที่เราไปสร้างตัวละครมาสำหรับใครที่จะปั้นตัวนะตอนนี้มันจะมีไอ้เมฆเมฆดำๆอยู่นะครับซึ่งมันจะมี NPC Penguin เนี่ยออกมา buff AB ให้เราด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปทำลองดูครับผมไป ตามนี้นะครับเราก็สร้างตามปกติเลยครับเราก็สร้างตัวเด็กตามปกติเรื่อยไปปกตินะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงมันมีฟังก์ชันหลายอย่างที่มันทำให้เราได้นะครับผม แต่มันไม่ได้อยู่เรากับเราไปตลอดชีวิตนะครับมันก็มีช่วงเลเวลของมันนะครับซึ่งพอเลเวลเราถึงเท่านี้เท่านี้เท่านี้มันก็จะโกยหนีไปนะครับผมโอเคเราทำเหมือนเดิมเลยแทงโบลิ่ง2ตัวนะครับคุยกับกะลาสีครับผมแล้วก็เข้า warp ปั๊บนะครับผม เดินออกมาทีนี้ปั๊บนะครับที่เราเดินผ่านไปนะครับสำหรับใครที่จะปั้นตัวนะผมแนะนำว่าเนี่ยให้กดคุยกับมันครับ ใครอยากจะอ่านก็อ่านเลยนะครับมันจะบอกเงื่อนไขทุกอย่างไว้ตรงนั้นแต่ผมขี้เกียจผม enter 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 รัวๆนะครับผม พอผมได้มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นหมวกเหมือนไอเทมที่เอาไว้ใช้นะครับเดี๋ยวขอขึ้นไปเอาของก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลืมนะครับผม ไป นะครับเราก็คุยเอาของเสร็จปุ๊บเราก็เดินกลับลงมานะครับนี่นะครับใส่โยนทิ้งนะครับคัดกรองให้มันเรียบร้อยเดินลงมาปุ๊บทีนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ double click ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นเป็ดออกมานะครับไม่รู้จะเป็ดหรืออะไรก็แล้วแต่มันนะครับปุ๊บพอเรากดมาเนี่ยมันก็มีให้เราเลือกทั้ง warp ได้นะ warp นี่จะอยู่กี่นาทีนะครับ warp เนี่ยเป็นเลเวล10ด้วยนะเท่าที่ผมรู้เนี่ยมันเป็นเลเวล10ด้วยนะ มันก็มีเนี่ยข้าต้องการไปที่ไหนกดได้วะอ่ะเมื่อกี้มันบอกให้ไปที่ไหนก็ลองดูครับผมแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเอาเป็นมอบพลังดีกว่า มอบพลังให้ข้า ไหนวะอันบนน่าจะอยู่อันบนสุดอ่ะปุ๊บเห็นไหมครับนะมัน AB ให้เราได้แล้วมันก็จะมีระยะเวลา cooldown นะครับผมดังนั้นเนี่ยเวลาเราออกไปฟาร์มหรือไปเก็บเวลข้างนอกนะครับผมในช่วงแรกเขาก็ เอาแบบว่า สิ่งอำนวยความสะดวกมาให้เราแล้วนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมเงาะ Channel นะครับผมถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ